โอ้ แล้วก็ไม่ปล่อยคลัตช์ เหยียบแต่คันเร่ง อือ พอ ขับรถนี่โน แล้วทำไมไม่ใส่เกียร์
ใส่แล้ว
อี
อะไร
แล้วไปเบิ้ลตัดทำไม
เอ้าก็อยากเบิ้ลแล้ว
โอ้ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าทรายรุ่งอรุณครับ นี่ก็ได้ทรายแบบ สดๆเลยนะตอนนี้ สดๆเลยเพราะว่า ทรายกำลังดูดมาครับ ดูดดูดมานะ เนี่ย ดูดใหม่ๆสดๆเลยตอนนี้ โอ้โห คันนี้ก็โยน โยนหน่อยหมาดๆหน่อยครับทรายตอนนี้เพราะว่ากองใหญ่กองใหญ่นี่หมด หมดก่อน ก่อน เออตอนปีใหม่แล้ว กองใหญ่ครับกองใหญ่ตรงนี้ คือทรายกองเต็มหมดเลยตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้หมดไปแล้ว แต่ก็ดูเรื่อยๆนะครับ ท่าทรายรุ่งอรุณนะครับท่าทรายรุ่งอรุณบจกนะครับ ท่าทรายรุ่งอรุณนะครับทราย สวยมากเลย แล้วก็มีหินเศษหินเศษปูน ใช่หรือเปล่า น่าจะมีเศษหินด้วยหรือเปล่านั่นนะข้างหลัง แล้วก็รับทำถนน รถมงรถโม่มีครบหมดทุกอย่างเลยครับอยู่นี่ โอ้ หนักท้ายหน่อยเด้อเจ้านาย มีทรายเปียกทรายแห้ง คันนี้น่าจะโยนมานี่แล้วนี่เริ่มมาโยนมาแล้วอู้ อุ้ย ทรายเปียกน้ำรถคอกสูงจะใส่ยากหน่อยนะครับรถคอกสูง ไม่เหมือนรถคอกต่ำ เดินมาว่า เออเจเอ ตรงเลย โอ้ แล้วก็ไม่ปล่อยครัช เหยียบแต่คันเร่ง อือ พอ ขับรถนี่โน แล้วทำไมไม่ใส่เกียร์
ใส่แล้ว
ยี่
อะไร
แล้วไปเบิ้ลตัดทำไม
เอ้าก็อยากเบิ้ลเนาะ
โอ้
เบิ้ลเบิ้ลเลย
เอาไปชั่งเองเลย แล้วก็ไปเทียบน้ำหนักดูด้วย ที่นี่เราต้องวิ่งวิ่งไปแต่ช่าง <coughs> อยู่ตรงนู้นเนาะน่าจะมีรถเติมอยู่ตรงนู้นเนาะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถ้าเป็นไปได้นะ มันต้องมีรถเติมอยู่ใกล้แต่ช่างอ่ะ มีรถ วิ่งคอยเติมเหมือนอยู่โรงโม่สุรินทร์อ่ะ แต่นี้ เขาไม่มีกองสต็อกที่อยู่ข้างข้างตรงนั้นนะครับ ไม่มีอยู่ข้างตรงนั้นแต่บางบ่อทรายก็จะเติมจะเติมอยู่ตรงนั้นเลยครับเติมอยู่บนตะช่างเลย บนตะช่างเลย แต่นี้เราต้อง วิ่งวนไปวนมานะครับ เครื่องจักรนี้ทำงานตลอดนะครับตั้งแต่เช้า นะครับ ทรายก็ สวยมากเลยเนี่ย ล้างด้วยเรียกทรายล้างนะครับ ทรายแถวศรีสะเกษ ทรายแถวศรีสะเกษครับ ไม่รู้ว่า ไมโครจะตักได้เป๊ะหรือเปล่า เออลืมบอกไมโครด้วยว่า อ่า น้ำหนักเท่าไหร่นี่ โอ้ ไม่ใช่จะต้องดำออกบ่ นี่ก็ ไมโครมีสองคัน ตอนนี้ทรายกองน้อยๆนะครับ เพราะว่า ขายดีมากครับ ทรายรุ่งอรุณี ดับหนึ่งเลยนะมั้งเขตเขตสุรินทร์นี่ ขึ้นชื่อขึ้นชื่อถ้าทรายรุ่งอรุณนะ สุรินทร์เห็นรถวิ่งไปเยอะนะครับสุรินทร์ ผมก็เคยได้ยินแต่ชื่อ แล้วก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับก็ใหญ่มาก ใหญ่ติดกับแม่น้ำเลยครับ ติดกับแม่น้ำ ติดกับแม่น้ำเลย นี่ก็รถ รอมาเอาก็หลายคันอยู่นะครับหลายคันอยู่ อันนั้นก็น่าจะเติมอีกนะ น่าจะเติม อือจะใส่ข้างหน้าเด้อลูกพี่ พอแล้วมั้ง
โอ้ย ขับเบาๆไม่เป็นนะเวลาคนอื่นขับนี่โอ้โหบนจริงๆ ไปแล้วค่ะนู่นน่ะเดี๋ยวเราเทียบ ตาชั่งก่อนนะคะเทียบตาชั่งเทียบน้ำหนักก่อนเพื่อที่จะได้ ออกกันต่อนะคะเรามาดูกัน ก็เอาจริงๆอ่ะถ้าว่ามันอยู่ตรงนี้เลยมันก็มันก็ง่ายเนาะ คือโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องวนวนหลายรอบไงถ้าเกิดน้ำหนักมันไม่ได้ไงมันก็ชั่งปุ๊บมันก็ สามารถที่จะ รู้ได้เลยว่า ออก น้ำหนักได้ไม่ได้แล้วก็จะได้แบบ เอ่อ จะได้ยังไงอ่ะจะได้เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอย่างเงี้ยในการวนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะ เราเทียบ แต่ชั่งดูอันนี้ตัวแม่ก่อน เทียบตัวแม่ตัวลูกแล้วก็ เทียบน้ำหนักเอ่อเขาเรียกอะไรน้ำหนักน้ำหนักรวมนะคะ รวมรถว่าเท่าไหร่ นี่เอา ได้หรือเปล่า เนี่ยถ้ามันมีแบบที่ตักตรงนี้ด้วยเนาะมันจะได้แบบมา หรือว่าตักมาเติมให้เราเงี้ยมันก็ง่ายนะ โดยที่เราไม่ต้องเทียบอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพอหรือยังนะคะหรือต้องเติมทีนี้อย่างที่บอกค่ะ เอฟ ซี ว่ากระบะที่เขาอะวิ่งทรายวิ่งหินโดยตรงอะมันจะ มันจะเอ่อมันจะมันจะเตี้ยมันจะเตี้ยกว่านี้เนาะ คอกมันจะเตี้ยเนี่ยค่ะมันก็จะประมาณนี้ดูแบบอันไหนที่เขาวิ่งหินวิ่งทรายโดยตรงนะ ทีนี้ของเรามันเป็นคอกเกษตร อ่าอย่างเงี้ยวิ่งหินวิ่งทรายโดยตรงกระบะเขาก็จะเล็กค่ะคอกเขาก็จะเล็กทีนี้มันก็ดูเหมือนว่าทรายมันเยอะเพราะว่ามันล้นเต็มกระบะมา ประมาณนั้นเนี่ยค่ะของเขาก็แค่สามรั้ว สองรั้วสามรั้วประมาณนี้นะคะ ทีนี้ของเราอ่ะ มันหกเจ็ดรั้ว ค่ะ แล้วทีนี้ก็อยู่ที่ความกว้างด้วย ความกว้างความยาว มันก็จะทำให้ ดูว่า ทรายอ่ะ บางคนก็จะมองว่าทำไมมันได้น้อยจังอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันก็มาตามน้ำหนักแหละค่ะ ชั่งน้ำหนัก ว่ารถ รวมน้ำหนักรถแล้ว รวมแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ตามมาตรฐานของกฎหมายด้วยเนาะ นี่ก็ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ใหญ่มาก เขารับทำถนน รับทำถนนด้วยนะคะ บริษัทนี้เยอะมาก ทรายก็ดูดขึ้นจะไม่ทันรถก็เยอะ ไหนจะรับทำถนนเองอะไรเองบริษัทนี้สุดยอดค่ะ จริงขึ้นชื่อ ถ้าบอกว่าท่าทรายรุ่งอรุณคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเติม เอา เดี๋ยวรอ ช่างเอี๋ยวไปเติมก่อน รอคิวเข้าแถว นี่ค่ะคนขับขึ้นไปดู บางทีก็ บางคนเนาะตักมาตักแล้วก็แบบใส่หลังเยอะไปหน้าเยอะไปบางทีคนขับเขาก็แบบยังไงอะเวลาขับแล้วน้ำหนักรถมันนี่มันก็ไม่ได้เขาก็อาจจะขึ้นไปช่วยบอกนะคะบอกแมคโครนะคะหน่อยเวลานี่ให้เทตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอกเล็กเดี๋ยวเราพี่ใหญ่เรารอมาเติมนะคะรอมาเติมก่อน อ้าวถึงคิวแล้ว ก็ นี่เลย โอ้ย ก็จะมีสัญญาณเนาะติดอ้าวรู้ว่าถึงแล้วอะไรประมาณเนี้ยจอดเบรกเติมอันนี้เติมนะคะเติมให้ได้น้ำหนักเนาะอ่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี ยังไงก็ เดี๋ยวเราเติมทรายกันก่อน โอ้ย มันควันเด้ เอาไปเทียบน้ำหนักดูอีกรอบค่ะน่าจะได้แล้ว เอาโอเคค่ะ เอฟ ซี นี่ก็ ท่าทรายรุ่งอรุณนะคะไม่มีใครคง บอกชื่อนี้ไปคงไม่มีใครบอกว่าไม่รู้จักนะคะ แน่นอน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะยังไงก็ อ่าเข้ามาคอมเมนต์นะคะพูดคุยกันได้นะคะใครอยู่ศรีสะเกษกันบ้าง เอฟ ซี เอฟ ซี ท่าทราย เจอกันตรงไหนก็ทักทายกันได้นะคะ คอมเมนต์มาก็ คุยกันได้ค่ะ ก็โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย